กันเยอะมากเลยครับอาจารย์
เหรออ๋อครับ
ครับครับผมก็คือเมื่อกี้โทรไปอาจารย์ก็เพิ่งกลับมาจากตลาดใช่ไหมครับอาจารย์
ครับไปตลาดมาครับ ไปตลาดมา
อ๋อ ครับครับผม
เพิ่งมาถึงสักพักนึงนะครับ
ครับครับอาจารย์อ๋อครับครับผม
เพราะไปมันยี่สิบกว่ากิโล
ครับครับอาจารย์
ครับ
อืมครับก็คืออันนี้เป็นโค้งสุดท้ายใช่ไหมครับอาจารย์
ครับโค้งสุดท้ายเลยครับโค้งสุดท้ายเลย
ครับครับผม
เพราะมันก็มันได้หลายวันแหละเมื่อวานเนี่ยได้เมื่อวานครับ
ก็คือ อ๋อครับครับ
แต่ว่าวันก่อนนั้นวันก่อนนั้น อ่าเห็นอยู่แต่ว่ามันไม่ไม่ไม่เป็นเลขนะมันมันเป็นอ่าอะไรเขาเรียกว่าเป็นภาษาขอมภาษานั่นไป
อ๋อครับ
อ่านไม่ออกก็เลยทำพิธีใหม่ทำพิธีใหม่ขอหลวงปู่ใหม่ทีนี้หลวงปู่มาเองเลย
ครับครับอาจารย์เป็นยังไงครับอาจารย์ทำพิธีขอยังไงครับ
ก็ขอบารมีหลวงปู่สวงนะครับ
ครับ
ที่เคยขอนะครับ แต่อ่างวดก่อนนู้นอ่าลูกก็สีแดงนี่ก็ประมาณเกือบยี่สิบกว่าปีมั้งที่ท่านเคยเขียนให้
เป็น ครับ
นี่มามางวดนี้แล้วท่านมาเขียนให้เป็นสีแดงอีกเที่ยวหนึ่ง
โอ้ครับครับอาจารย์
ครับแต่ถ้าเหมือนแต่ก่อนนะถ้าเหมือนแต่ก่อนก็ว่า โอ้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะ
ครับครับอาจารย์
ครับ
อื
นั่นแหละแต่
ม
อืม
มามาชุดนี้หนึ่งคือมันนานจัดนะนานจัด
ครับ
ท่านเพิ่งมาเขียนให้นะก็เขียนให้กระดาษครับประมาณฝ่ามือนึงนั่นนะครับ เขียนแล้วท่านก็โยนให้ลงมาข้างล่าง
ครับ
มาให้เราท่านก็นั่งอยู่บนสูงทำพิธีก็สามวันสามคืนนั่นแหละทำนะ
ค่ะ
ครับ
ครับ
อืมครับครับผมก็คือที่อาจารย์ถูกมาหลายๆงวดนี่ก็คือส่วนใหญ่ที่ถูก3ตัวก็คือปู่ท่านมาเขียนให้3ตัวอย่างงี้เลยใช่ไหมครับอาจารย์
ครับส่วนมากจะเป็นเลขอ่านี่แหละครับ เลขทำพิธีนะครับ ก็บางทีมันก็เข้าเลขคำนวณ
ครับ
บางทีมันก็มาเข้าเลขนี้นะถ้าเลขคำนวณไม่เข้ามันก็มาเข้าเลขนี้อย่างนี้นะครับ
อ๋อครับ
เรามีสองแบบสองอย่างครับนั่นนะก็เหมือนเลขก็เหมือนเลขลาวก็ได้ไปสามหกแปดงวดที่แล้วเนี่ยเมื่อวาน
ครับครับผม ครับ
อืม 3 ตัว
ครับ
เดี๋ยววันนี้ก็ปล่อยไปแล้ว
เลยใช่ไหมคะ?
อ๋
เลขลาว
อ้อ
เพื่อนบ้านเพื่อนบ้าน
อครับครับอาจารย์
นั่นแหละ
อืม ก็คือก็คือองค์อืมปู่ปู่หลวงปู่สวงท่านมาเขียนให้ในขณะที่อาจารย์กำลังทำพิธีใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ ใช่ครับท่านมาเองครับ เพราะวันก่อนท่านมาเขียนแล้วมันเป็นตัวขอมภาษาอ่าภาษาบางบทนะ
อ๋อ ครับ
เราอ่านไม่ออกก็เลยบอกหลวงปู่อ่านไม่ออกลูกหลานอ่านไม่ออก อืมท่านก็เลยกลับไปใหม่
ครับ
กลับไปก็เลยมาทำพิธีใหม่อีกครับทำพิธีใหม่
ครับ
ท่านก็มาอีกครับท่านก็มาอีกทีนี้ท่านเขียนให้เลยมีจิกสีแดงเลยครับเขียนให้แต่ว่ามันเป็นเลขสองสองหาง
อ๋อ
แล้วก็เลขสองตัวหนึ่งหางครับนั่นนะ
ครับครับ ครับครับผม
ครับ นั่นแหละก็
อืมครับ
ก็สวยครับสวยก็ว่าโอ้ถ้าเหมือนแต่ก่อนนะสมัยก่อนถ้าท่านเขียนให้สีแดงอย่างนี้ก็ว่าสั่งก๋วยเตี๋ยวกินก่อนแล้ว
อ๋อ ครับ ครับผม
นั่นแหละ แต่ตอนนี้มันนานจัดเนาะนานโอ้ยี่สิบกว่าปีแล้วไม่เคยเขียนให้สีแดงครับ
โอ้ แสดงว่า ก็คืองวดนี้หลังจาก 20 ปีนี่ เป็นครั้งแรกที่ท่านมาเขียนให้ใช่ไหมครับอาจารย์?
ใช่ครับมาเขียนให้ปากกาสีแดง ทุกครั้งจะเป็นปากกาสีน้ำเงินครับ
อ๋อ ครับ
มาชุดนี้มาเขียนให้สีแดงว่าเออหลวงปู่ชุดนี้เขียนให้สีแดงครูบาอาจารย์
อืม ครับ
นั่นนะก็เลยโอ้
อืม
ดี
ครับ ครับ ครับผม แล้วอันที่ 852 ในงวดที่ผ่านมาเนี่ย ถูก ถูกเป็นเลขทำพิธีหรือว่าเลขสูตรครับอาจารย์?
อาสูตรทั้งสูตรทั้งทำพิธีครับ
ครับ
สูตรด้วยกันอันนั้นมันตรงกันครับตรงกันอยู่หางหนึ่ง
ครับ
อีกหางหนึ่งมันไม่ตรงกัน
ครับ
ครับ
อืม
แล้วมาอีกงวดนี้ก็คลับคล้ายคลับคล้ายกันเลยละใกล้ๆกันนั่นแหละ
ครับ
ใกล้ๆกัน
อืม ครับ ครับผม แล้ว อืมขออนุญาตถามหน่อยได้ไหมครับอาจารย์
เอาไป ครับ
การ การที่อาจารย์ทำพิธีต้องใช้อะไรในการทำครับอาจารย์ทำพิธี
ก็มีขันห้าขันแปดแล้วก็ใบสีครูครับ ส่วนมากส่วนอันดับหนึ่งคือใบสีครูอัญเชิญครูครับ
ครับ
ที่ทำพิธีอัญเชิญครูกว่าจะนั่นได้ก็เป็นนั่งเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงนะครับ
อ๋อ
นั่นแหละก็ไม่ใช่จะว่าจะนั่งวันเดียวนะนั่งจนนั่งจนเห็นนั่นนะครับ
ครับ
นั่งทุกคืนทุกคืนไปเรื่อยๆครับ
ครับ ครับ
นะจนว่าเห็นนั่นนะว่าเออเลขนี้มันเราติดตามมองเห็นชัดเจนแล้วเออก็เลยเอาก็มานั่นแหละก็มา
ครับ ครับ
ออกมาแล้วก็นี่ก็อยู่ในห้องพระห้องพระที่ทำพิธีก็ลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็ส่งส่งปัจจัยมาซื้อธูปซื้อเทียนทำครับ
ครับ
ซื้อธูปซื้อเทียนที่เขาถูก อ่าเพื่อนบ้านบ้างนั่นนะไอ้สามรัฐบ้างนั่นนะก็ถูกทุกวัน
ครับ
ให้เขาไป
อื
อะไรเขาก็ได้ค่านี้แหละมาซื้อถูกซื้อเทียน
ม ครับครับอาจารย์
ครับก็ทำ นั่นแหละเขาไม่ได้มาก็บอกเออไม่เป็นไร
ครับ
บางทีก็จ้างเขาบ้างทำใบทรงใบสีครับจ้างเขาทำเพราะเราทำไม่ได้ครับเพราะเจ้าของเองจะทำไม่ได้เลย
ครับ อ๋อ ครับ ครับผม
ขันห้าก็ขันห้าขันแปดเนี่ยก็ต้องขันตั้งห้าอันนะครับห้าที่
อ๋อครับ
ครับ นั่นแหละขันห้าตั้งห้าที่วางหมดอะบนแท่น
อืม
อ่าบนตำหนักเนี่ยนะครับบนตำหนักที่บูชาหลวงปู่
ครับ
ทำทุกอย่างทำทุกอย่างถึงมันจะจะแจ้งสว่างดีกับแต่
อืม ครับ ครับ
นั่นนะก็ไม่ได้ทำแบบสุ่มสี่สุ่มห้า
ครับ ครับผม
ก็ว่าเออนั่นแหละ
อืม ก็คือ
ทำกับว่าเออให้เหมือนให้เห็นนั่นแหละ
ครับ ๆ ทำพิธีหลายวัน แต่ว่าที่เห็นชัด ๆ นี่ ก็คือเห็นก็เมื่อคืนก่อนใช่ไหมครับอาจารย์?
คือเมื่อคืนก่อนเมื่อคืนก่อน คืนก่อนโน่นก็ไม่ชัด ไม่ชัดก็เลยทำใหม่ทำใหม่
ครับ ครับ
ก็ทำพิธีตามไปเรื่อยๆ จนเออ เรามองเห็นมองชัด แต่ก็ยังชัดไม่เท่าไหร่มันยังมีปัญหานิดๆหน่อยๆแค่นั้นเราก็รู้อยู่ละ
ครับ
เราเพิ่มนิดๆหน่อยๆ
ครับ
หน่อย
อืมครับแล้วแล้วตอนที่อาจารย์เห็นหลวงหลวงปู่ท่านมาเขียนให้อาจารย์ได้ได้คุยอะไรกับหลวงปู่ท่านไหมครับอาจารย์
ก็คุยอยู่คุยก็ถามว่าท่านจะกลับประเทศอ่าจะไปประเทศเขมรไหมท่านก็บอกว่าไม่ไปแล้วมาอยู่ประเทศไทยแล้ว
โอ้
มาอยู่ประเทศไทยสบายโอ้แต่ก่อนท่านก็ไปไปกับผมนี่แหละครับเคยไปท่านก็มาอยู่ประเทศไทยอยู่ที่นั่นนะที่บ้านไอ้บ้านกลางกุศิแจนะครับแถวนั้นนะครับบ้านระดมบ้านมะกะเนียว
ครับ อ๋อ
แล้วก็ที่บ้านเกิดผมที่ศรีสะเกษ
ครับ
อยู่ที่นั่นนะก็อยู่คลุกคลีกันนะครับกับหลวงปู่ครับก็รู้จักกันทั้งบ้านนะครับ แถวนั้น
ครับครับผม
นะผมก็ไปสร้างกระท่อมหลายกระท่อมสร้างนี่อ่าออกพรรษานี่ก็จะไปสร้างรูปเหมือนท่านที่สุรินทร์อีกครับที่สุรินทร์อีกที่หนึ่ง
อ๋อครับครับผม
สร้างหลายที่สร้างหลายที่ โดยบารมีหลวงปู่นี่แหละเราต้องทำบุญไปเรื่อยๆครับ
อ๋อ ครับครับผม
ค่ะ
สร้างไป
อืม
แต่ละที่ก็เนี่ยนะก็นี่กำลังทำพระผงทำพระผงรุ่นอ่าพระปิดตามหาลาภครับเนี่ยนะใครไล่ไปแขวนแล้วก็จะฝันดีฝันเห็นทุกอย่างนะฝันดีมีโชคมีลาภเพราะหนึ่งคือผมได้บรรจุ
ครับ
อ่าบรรจุอ่ามวลสารของหลวงปู่สวง และก็เอาคาถาหลวงปู่สวง แบบใครได้ไปคล้องแล้วก็จะนิมิตเห็นเห็นดีเห็นดีก็หมายถึงว่ามีโชคมีลาภทุกคน
ไฟมันเข้าหรือเปล่า ครับ
ครับเป็นพระเป็นตาของก็เห็นท่านเดินอยู่แถวภูขันนะนะ
ครับ
สมัยก่อนกันนะก็มาบวชครั้งหนึ่งก็ยังไม่ไปครั้งที่สองก็ยังไม่ไปครั้งที่สามเนี่ย
ครับ
ครั้งที่สามท่านก็มา อ่า ผมก็บวชอยู่วัดโคกเพชรนะท่านก็มาหาที่วัดโคกเพชรแล้วก็ให้ทำสมาธินั่งภาวนาแล้วก็เกิดเกิดนิมิตขึ้น เกิดนิมิตขึ้นท่านก็จูงแขนขึ้นไปบนนู่นบนอากาศนะนะ
ครับ
บนอากาศก็เลย อ่า ท่านก็บอกเออนี่เอาวิชงวิชานี้ไปเถอะบอกท่านก็แนะนำท่านก็เลยบอกเลขด้วย ช่วงนั้นปีนั้นนะปี
ครับ
ค่ะ
นั้นบอกเลขมาเก้าสองครับเก้าสอง้
โอ
นะพอผมตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมาสมัยนั้นมันเจ็ดตัวเจ็ดตัว
ครับ
ตื่นขึ้นมาก็พระบิณฑบาตแล้วก็ไปบิณฑบาตในหมู่บ้านนะนะ
ครับ
ก็เลยบอกชาวบ้านเนี่ยบอกที่เขามาใส่บาตรบอกซื้อเด้อสองไอ้เก้าสองเขาก็หัวเราะว่าโอ้ยพระบวชใหม่ยังไม่ได้เจ็ดวันนะไอ้จะมารู้อะไรบวชหวย
ครับ
นั่นนะพอหวยออกมาก็เก้าสองครับ
อ๋อ
อืมค่ะ
เก้าสองผมก็เริ่มดังมาตั้งแต่นู่นนะ
ครับครับผม
เริ่มดังมาเรื่อยๆติดมาเรื่อยๆเห็นมาเรื่อยๆครับเนี่ย
อื
เห็นมาเรื่อยๆก็เลย
มครับ
อ่ามาอยู่ประมาณสักปีสองปีมั้งถึงไปหาหลวงปู่ครับไปหาหลวงปู่ติดตามหลวงปู่ไปกับท่าน
ครับ อืมครับครับผม
กับหลวงปู่ไปเห็นหลวงปู่ครับ
ครับ อืม
ตั้งแต่หลวงพ่อแม้นหลวงพ่อบ้านแขวนั่นไงนั่นน่ะ
ครับ
สมัยนั้นนั่นน่ะรู้จักกัน
ครับครับผม
ครับรู้จัก
อ๋อ ครับ อืม แล้วที่อาจารย์ทำพิธี อาจารย์ทำได้ตัวไหนบ้างครับอาจารย์
อ่าได้ห้าแปดหนึ่งแล้วก็ศูนย์สามหนึ่ง
5 ครับ
ครับแต่เลขหนึ่งเนี่ยมันมันหัวยาวๆนะคล้ายๆ เลขเจ็ดนะ
ครับ
คล้ายๆเลขเจ็ดนั่นนะก็ไปไปกันกันไว้ด้วยก็ดี แต่สองตัวท่านให้ห้าหกครับห้าหก
อ๋อ 56
โอ้ตรงกันกับสูตรเลยค่ะ
ครับนั่นแหละท่านให้ ฮะ
ตรงกันกับสูตรของอาจารย์เลยค่ะ
อ๋อ
65
อืม
56
อ๋อ
ครับ
นี่แหละท่านท่านก็ให้อย่างนี้ท่านเขียนให้สีแดงครับ
ครับครับ
ห้าแปดเจ็ดแล้วก็ศูนย์สามหนึ่งแต่ไอ้ต้นหนึ่งเนี่ยมันหัวมันอยากจะยาวๆเหมือนเลขเจ็ดเนี่ยเนี่ย
อ๋อ
แต่ก็ ลองไว้สักตัวละหน่อยก็ละหน่อยก็ได้
ครับ ครับผม
นี่แหละท่านก็ให้อย่างนี้แหละครับ
ครับครับ
ให้แบบนี้
ก็คือเลข 1 มันคล้ายเลข 7 ใช่ไหมครับอาจารย์
อ่าคล้ายเลขเจ็ดเพราะคนโบราณจะเขียนเลขเจ็ดไทยจะไม่ค่อยเออเลขนี้จะไม่เหมือนกัน ท่านเขียนท่านชอบเขียนตวัดครับ
ครับ
เขียนเลขตวัดหนึ่งคือเราก็มองไม่ค่อยถนัดค่อยชัดเจน แต่มองเห็นอยู่ก็เห็นอยู่ แต่ว่าเออก็กันไว้ก็ดีนะครับกันไว้ดี
ครับ ครับ ครับผม
ครับ ท่านก็ให้แค่นี้แหละครับสองหางประจำไม่ว่าแต่งวดไหนงวดไหนท่านจะให้อย่างนี้ประจำสองหางนี่ดีท่านเขียนท่านแถมห้าหกมาให้
อ๋อ ครับ ครับผม
นั่นแหละท่านเขียนในกระดาษประมาณฝ่ามือนึงนั่นแหละแล้วก็ท่านก็โยนลงมาให้ครับ
อืมครับ ครับ
ผมมาอยู่ข้างล่างนี่
ครับ
นั่งสมาธิอยู่ครับนั่นแหละก็ได้อย่างนี้แหละครับ
อืม ครับ แล้ว แล้วที่ว่า 852 งวดก่อนเนี่ย ได้ ได้มาจากการทำพิธีแบบไหนครับอาจารย์
เหมือนกันครับเหมือนกันครับ อันนั้นลูกศิษย์บริวารลูกศิษย์หลวงปู่คนที่มาด้วยนะนี่งวดนี้ก็มาด้วยเหมือนกัน
อ๋อ
เป็นคนเขียนให้เป็นสีหมึกหมึกสีอ่าสีน้ำเงิน
ครับ ครับ
ครับสีน้ำเงินครับนั่นนะท่านเขียนให้อ่าแปดห้าสองกับสี่ห้าสามงวดที่แล้วนั่นแหละ
ครับ
ครับแล้วก็เลขล่างท่านให้ศูนย์ห้ากับศูนย์สองก็เลยไม่เอาศูนย์ห้าเอาศูนย์สอง
อ๋อครับ
อืมค่ะ
เห็นว่าห้ามันออกบ่อยเลยไม่เอาเอาศูนย์สองนะ
ครับ ก็เท่ากับว่า อืม ท่านมาเขียนให้นี่เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่ครับ ใช่ก็แถวนี้เขาก็ถูกกันครับ
อืม
ถูกกัน
ครับผม
ถูกหลายคนคนละห้าบาทสิบบาทไปนั่นแหละบอกว่าเลขอย่าไปซื้อเยอะเลขนี่มันเลขมันศูนย์บ่อยจังมาเนี่ยออกแต่ศูนย์แต่ศูนย์อยู่นั่นแหละ
อ๋อ ครับครับผม
ค่ะ
อืม แต่ลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์คนที่ถูกเยอะ ๆ ก็มีอยู่ใช่ไหมครับอาจารย์
มีครับมีมีครับมี คนที่ถูกเยอะมี
ครับ
ก็หลายคนครับ ถูกหลายคนอยู่นะก็ไม่เอ่ยนามเขาหรอกก็สองสามหมื่นก็มีครับ
โอ
นั่น้นะ
ครับ ครับผม
คนหนึ่งคนหนึ่ง
อืม ครับครับผม
ถูกตรงก็มีถูกทั้งโต๊ะทั้งอะไรเนี่ยสารพัดเนี่ยครับแล้วก็ถูกเรื่อยๆของเขานะครับถูกหลายคนครับหลายคน
ครับ ครับผม อืมครับแต่ว่าก็คืองวดนี้เลขทำพิธีของอาจารย์ไม่ตรงกับเลขสูตรใช่ไหมครับอาจารย์
ครับ ก็มันตรงแค่เลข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 สามเลขหกเนาะเออมันตรงกันเลขสามเลข
ครับ แล้วก็ตรงแค่หกห้าห้าหกครับอาจารย์
แล้วอ๋อครับเออนะก็ลืมไป
ครับ ครับครับผม
ก็ไม่ไม่ได้คิด
ครับผมก็คือทุกๆงวดที่ว่าอาจารย์เคยถูกสามตัวมาเนี่ยส่วนใหญ่เลขทำพิธีกับเลขคำนวณจะคล้ายๆกันใช่ไหมครับอาจารย์
นั่นนะ ก็อ่าก็มีส่วนครับ บางบางอันก็ไม่คล้ายเท่าไหร่หรอกครับ บางอันก็ไม่คล้ายมันสลับกันครับสลับกันก็มี
ครับ
ครับมันจะถูกอยู่ถ้าอันนู้นไม่ถูกก็ถูกอันนี้ อันนี้ไม่ถูกก็ถูกอันนู้นอย่างนี้นะ
ครับครับอาจารย์
แต่ส่วนมากผมจะมามั่นใจเลขอ่าเลขนั่งมากกว่านะทุกงวด
ครับ
เพราะเลขนั่งเนี่ยมันจะไม่หลายหางนะ
ครับ
จะไม่นั่นเห็นตัวไหนมันก็อยู่แค่นั้นนะ
ครับครับผม
ครับเลขคำนวณเนี่ยมันหลายหางแต่หนึ่งคือเรามาตัดออกบ้างอะไรบ้างนะนะ
ครับ
นั่นนะมาตัดออกมาคัดออกว่าเออมาเอาตัวเด่นอ่าในสูตรมันก็เด่น อ่าสามหกเก้าอยู่แล้ว ตัวสูตรในสูตรครับนั่นนะมันจะมาเราเราก็มาจับเอาสามเอาหกเอาเก้านั่นนะเอามาเป็นตัวเด่นแล้วก็ไปจับในล็อกมันนะนะครับ
ครับ อ๋อ
ออกมาเองนั่นก็สูตรคำนวณแบบสูตรคำนวณ
ครับ
ตัวไหนมีสามตัวไหนมีหกตัวไหนมีเก้าเราก็ดึงออกมานั่นนะนั่นเรียก
ครับ
สูตรคำนวณครับ แต่สองตัวถูกทุกงวดละสองตัวถ้าจะเอาแต่มันเยอะ
โอ
ต้องเจ็ดแปด้เก้าหาง
ครับครับผม
นั่นแหละ
อืมครับก็มี FC เขาคอมเมนต์กันเข้ามานะครับอาจารย์บอกว่าอยากได้ชุดเต็มเก้าหางไม่ต้องกลับของอาจารย์นะครับ
โอ้ก็หามัน
แต่มันก็จะหลายตัวไปเนาะอาจารย์เนาะ
มันต้อง เออ หลายตัวเนี่ยนะเอางวดหน้าดีกว่า
ครับครับผม
เออเอางวดนี้ไปไปไปตัดเอาเลยนะเอาไปกลับเอานั่นแหละสองตัวสามตัวโต๊ดบ้างอะไรบ้างนั่นแหละก็
ครับ ครับ
นี่ขนาดนี้มันก็สี่หางแล้วเนี่ย ถ้าจะเอาก็คือห้าแปดเจ็ดศูนย์สามเจ็ด <laughs> กันไว้
ครับครับผม
เออ
อืมครับแล้วส่วนสูตรคำนวณของอาจารย์เนี่ยเมื่อก่อนอาจารย์เคยไปประกวดด้วยใช่ไหมครับอาจารย์สูตรคำนวณ
เคยครับเคยอุสมัยก่อนดังครับ ดัง
ครับ
ดัง ก็ตัววิ่งเนี่ยแทบจะทุกงวดเลยแหละตัววิ่งสองตัวมาตัวบางทีก็มาล่างมาบนน่ะนะแต่ก่อนจะใช้สู้ตรคำนวณไอ้ประชันกันนะหกตัวบ้างสี่ตัวสามตัวสองตัวแล้วก็หนึ่งตัวอย่างเงี้ยมันจะลดหย่อนลงมาก็ว่าใครจะได้เยอะกว่ากัน
โอ ครับ ครับ
ถูกมากกว่ากันนั่นนะ
อื
ครับก็เคยประกวดประกวดในแถวนี่แหละครับ
ม
บ้านเราเนี่ยแหละแถวลพบุรีแถว เนี่ยไอ้ถ้ำตะเพียนทองแถวนี้แหละครับ
ครับ
ก็มีคนมาประกวดเยอะครับ แต่ละอาจารย์ใครก็เก่งก็เก่งหลายคนนะเก่งเก่งทั้งนั้นแต่สงสัยเดี๋ยวนี้ไม่รู้จักกันไปอยู่ไหนกันหมดไม่รู้
ครับครับผม
หาย
อืมครับ
เข้ากรุงเทพบางอะไรบางไปอยู่โน่นไปทำสูตรขายที่กรุงเทพหลายคนครับ
ครับ
ก็มีส่วนคนที่เรียนไปก็มีครับสูตรเรียนสูตรไปก็มีหลายคนครับในหลายคน
ครับ
มาเรียนเอาไป
ครับที่ที่อาจารย์เคยถูกซ้อนๆแล้วก็ติดติดกันนี่นับได้ประมาณกี่งวดครับอาจารย์
โอ้ถ้าเลขสูตรนะเลขสูตรในทุกงวดเลยครับเลขสูตร
อ๋อ
ทุกงวดสองตัวนะสามตัวเราแบบบางทีเราตัดตัดหลักร้อยออก
ครับ
แต่สองตัวเนี่ยทุกงวดครับทุกงวด
อืมครับครับผม
นะปีที่แล้วก็ผิดอยู่สองครั้งเพราะเบิ้ลเบิ้ลผมจะไม่เอา
ครับผม
เลขเบิ้ลมันไม่ถูกกันครับ เป็นศัตรูกัน
อ๋อ ครับครับผมก็คือถ้าเลขเบิ้ลของอาจารย์นี่มันมีสิทธิ์เคลื่อนได้ใช่ไหมครับอาจารย์
นั่น เคลื่อนครับเคลื่อนเพราะส่วนมากผมจะไม่เอา
ครับ
มันไม่ค่อยถูกกัน
ครับผม
เลขเบิ้ล นั่นนะ
อืมครับแล้วงวดนี้
มากก็จะดึก
งวดนี้เลขออกวันเสาร์มันจะมีเบิ้ลไหมครับอาจารย์
มาผมว่ายากนะ เบิ้ลมันจะเบิ้ลหรือ
ผม
แปดหางเก้าหาง
ครับก็คือจะเน้นแต่เฉพาะตัวเด่นๆตัวที่อาจารย์ชอบอย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับในสูตรมันไอสูตรมันไอตัวมาเนี่ยอ่าคือสามหกเก้าผมตัดศูนย์ออกเอาเหลือสามหกเก้าเอาไว้ ก็เหมือนงวดก่อนมันเด่นแปดห้าสองอันนั้นมันมาครบเลยสามตัวเลย
ครับ
ในสูตร ในสูตรมันจะมีอีกสูตรหนึ่งที่เราจะเอาไปดึงอีกสูตรหนึ่งมาสองตัวท้ายมา แล้วก็เลขมันจะไม่กลับ มันจะออกตรงเลยครับ
ครับ
ตัวไหนเลขกลับปุ๊บมันจะกลับในตัวของมันเอง
อ๋อครับ
นั่นแหละ สูตรนี้ผมให้บ้านเราเดิมที่ศรีสะเกษไปนั่นแหละให้ไปชุดสมัยนู้นสมัยสองพันห้าร้อยสิบเท่าไหร่เนี่ยสิบห้าหรือสิบหกนี่แหละให้ไปนั่นนะสมัยนั้นให้ไป
ครับ อืม
สูตรนั้นก็จะใช้ได้นี่นะผมก็ใช้สูตรนี้นะครับ
ครับ
มันจะไม่กลับครับ ส่วนน้อยจะกลับครับ ปีนึงจะกลับสักเที่ยวหรือสองเที่ยวนี่แหละ
อ๋อ อ๋อครับครับผม
ครับ นะถ้ามีสูตรดับนะ แต่ว่าผมดับไม่อยากจะดับ ไม่อยากจะตัดนะ
ครับ
ถ้ามีสูตรดับนะเหลือแค่เจ็ดแปดหางหรือสองสามหางนี่แหละ
อ๋อครับครับผม
แต่ส่วนมากผมจะลงไปก่อนนะลงครบสูตรใหญ่ไปเลย เต็มสูตรไปอ่าใครมีสูตรดับก็ดับเอาเองนะ
ครับครับผม
ครับมันก็เข้าครับเข้าล่างเข้าบนเข้าตรงไม่ต้องกลับ
อ๋อครับครับผมก็งวดก่อนก็ถือว่า852ตรงๆเลยเนาะอาจารย์เนาะ
ครับนั่นแหละในสูตรมันก็มีห้าสองครับ ในสูตรสองตัวท้าย
ครับ ครับ
ครับมีหมดหมดเลย
อืม
ห้าศูนย์ก็มีในสูตรนะล็อกเดียวกัน
ครับ
มีหมดครับแล้วก็เด่นห้าด้วยงวดที่แล้วเด่นห้า
อืม ครับครับผม
ครับก็งวดที่แล้ว มันมีอ่าแปดห้าสองหนึ่งผมตัดหนึ่งออกก็เหลือแปดห้าสอง
ครับ
นั่นแหละงวดนี้ก็มีศูนย์สามหกเก้าผมตัดศูนย์ออก
ครับ
นั่นแหละก็เหลือศูนย์เก้าหกนั่นแหละ
ครับครับ
ตัวเด่น ตัวเด่นในสูตร
ครับผม อืมครับแล้วทีนี้เลขเลขทำพิธีของอาจารย์อาจารย์จะเด่นไปที่ตัวไหนครับอาจารย์
ครับ มันเด่นหมดนะเพราะท่านเขียนให้อย่างนี้เราเราไม่สามารถดึงได้
ครับ
ต้องเด่นหมดท่านเขียนให้ยังไงก็คือต้องเอาครับ
ครับ
ต้องเอา
อื
ค่ะ
นั่นแหละต้องเอาให้ได้เลย
ม ครับ
บางทีหางหนึ่งมันออกงวดนี้ หางต่อไปมันจะออกงวดหน้าอย่างนี้มี
อ๋อ ครับครับผม
อ่าเคยเคยท่านให้ล่วงหน้าเลยครับ
ครับ
นั่นนะบางทีบางครั้งออกล่วงหน้าเลย <laughs> ออกล่วงหน้า
ครับ
อืม ก็คือสามารถตามได้งวดหน้าด้วยได้ใช่ไหมคะ?
ก็เหมือนห้า ได้ครับ บางทีถ้าถ้าไม่ออกนะงวดหน้าเนี่ยตามเต็มที่เลย
อ๋อ
ครับครับผม
ค่ะ
นั่นแหละ
อืม
ก็เหมือน 852 งวดก่อนนู่นท่านก็ให้นะ852 มันก็มาออกงวดที่แล้วอีกนะนั่นนะมาอย่างนั้นนะออกตามหลังมาด้วยครับ
ครับ อ๋อครับ
ค่ะ
ครับ ครับผม
ออกตามมาเรื่อยครับ
ครับ
ถึงไม่ทิ้งครับเลขที่ท่านเขียนให้เนี่ยจะเก็บไปเลย เก็บไว้สักงวดสองงวดเนี่ยนะซื้อตาม
อืม
ครับ ครับ
ครับออกจนได้ครับออกจนได้เลย
ค่ะ
ครับ ก็คือเลข เลขทำพิธีที่อาจารย์ได้มาโค้งสุดท้ายนี้ต้องซื้อกันไว้ทั้งบนทั้งล่างใช่ไหมครับอาจารย์
ผมว่าไม่ต้องละมั้งบนคือบนละ
อ๋อ
นั่นนะบนคือบนเลย
ครับ
ครับ ก็นั่นนะ
ก็คือ
ก็ไม่ต้องนะครับ ซื้อสามตัวเนี่ยนะซื้อบนอย่างเดียวครับ บนอย่างเดียว
ครับ 3 ตัวบน 2 ตัวล่าง อย่างงี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ใช่ครับ ใช่
อ๋อ
นั่นนะหรือใครอยากจะซื้อก็แล้วแต่เขา
ครับ ครับผม
ครับแล้วแต่เขาแล้วแต่ผู้เห็นว่า
ครับ
เออ สมควรนั่นแหละครับ สมควร
ค่ะ
ครับ
ว่าจะซื้อล่างซื้อบนกันไว้เออกันพลาดนั่นนะ
ครับ
ค่ะ ให้อาจารย์ย้ำอีกสักรอบได้ไหมคะ อาจารย์มีตัวไหนบ้างคะ เลขนั่งทำพิธีอะค่ะ
อ๋อมีอ่าห้าแปดหนึ่งแล้วก็ศูนย์สามหนึ่งอ่าสองตัวมีห้าหกครับ
อื
ค่ะ
นั่นแหละแต่เลขหนึ่งคล้ายๆเลขเจ็ดนะเราก็กันไว้หน่อย
มครับ
กันไว้สักตัวละนิดๆหน่อยๆสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับนั่นนะ
อ๋อก็ก็จะเป็น
ก็คงจะมีขายอ่ะยังไม่หมดหรอก
ค่ะ 587 แล้วก็ 037 อย่างงี้ใช่ไหมคะ ตัวกัน
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ครับใช่กันไว้ดีนั่นแหละกันไว้ดี
อืม ครับ ครับผม ครับ ถ้างั้นเดี๋ยว
เลขซื้อไม่ยาก
ครับ แอดมินจะเขียนทั้งตัวเน้นแล้วก็ตัวกันไว้ด้วยนะครับอาจารย์
ครับได้ครับได้ครับนั่นนะเผื่อเขากันไว้สักนิดๆหน่อยๆนะครับ
ครับ ครับ
นั่นนะใบสองใบ
ครับ ครับผม เพราะว่าตอนที่หลวงพ่อท่านมาเขียนให้นี่ก็คือเห็นเป็นเลข 1 นี่มันคล้าย ๆ กับเลข 7 ใช่ไหมครับอาจารย์
ครับนั่นแหละหัวมันจะยาวๆไปนิดนึงนั่นแหละมันมันเลยนิดนึงนั่นแหละ
อื
ค่ะ
ม
หรือท่านจะลวงก็ไม่รู้ท่านจะ
ครับ
ลวงเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ ครับผม ครับ ถ้างั้นก็ให้เอากันไว้สักตัว 2 ตัวก็ได้เนาะอาจารย์
ได้ได้ครับได้
ครับ ครับผม ส่วนเลขคำนวณอาจารย์ก็ไม่มี ไม่มีเพิ่มแล้วใช่ไหมครับอาจารย์
มัน ไม่มีครับไม่มีแค่ไหนก็แค่นั้นนะครับ
ครับ ครับผม
นั่นนะ
ค่ะแล้ว
เนาะ
แล้วอาจารย์ชอบตัวไหนมากที่สุดคะอาจารย์ เลขคำนวณ
เลขคำนวณก็คืออ่าอะไรมี เก้าหกสามครับ
อ๋อเก้าหกสาม
อืม
ครับ
ครับ
หนึ่งเก้าเจ็ดเป็นตัวรองใช่ไหมคะอาจารย์
เป็นตัวรองครับ เป็นตัวรอง
ค่ะ
ครับผม
ตรงนั้นถ้าชอบก็ชอบตัวนั้นนะครับ เพราะมันเด่นอยู่ในตัวเด่นเลยนะตัวเด่น
ครับครับผมครับแล้วก็
ชอบในตัวเด่นเลย
ครับเลขสองตัวอาจารย์ชอบเจ็ดสี่กับเจ็ดห้าใช่ไหมครับอาจารย์
ครับครับ
ค่ะแล้วก็หกสี่หกห้าก็เป็นตัวรองใช่ไหมคะ
ครับ
อ่า เป็นตัวรองครับ เป็นตัวรอง แต่มาเห็นตัวนี้มันมาเห็นห้าหกเนี่ยนะจะเป็นตัวเด่นหรือเปล่า
ค่ะ
อืมครับผมงั้นก็เอาห้าหกกันไว้ด้วยก็ได้เนาะอาจารย์
ครับครับนั่นนะ
ครับครับผม
กันไว้กันดีครับนั่นนะ
ครับครับผมยังไง
เผื่อ ออกมาเสียดาย
ครับครับก็คือตัวกันบางทีก็อาจจะกลับมาออกก็ได้อย่างนี้ใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่ครับ ใช่ครับใช่
อืมครับครับผมอ่ะนะครับยังไงท้ายคลิปเนาะยังไงก็ขอขอบคุณอาจารย์มากๆยังไงก็อยากให้ FC มีโชคมีลาภกับอาจารย์งวดนี้เนาะ
ครับผม
ครับครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สำหรับไลฟ์สดนี้ยังไงก็ขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับ
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของอาจารย์สมจิตนะคะ เป็นเลขนั่งทำพิธี 581 031 56 เป็นตัวเน้นนะคะ ตัวรอง 587 แล้วก็ 037 นะคะ เพราะว่าเลข 1 คล้ายๆเลข 7 นะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะท่านผู้ชมเนาะเป็นโค้งสุดท้ายแล้วนะคะ ก็จะเอาสูตรคำนวณให้ท่านผู้ชมดูอีกครั้งหนึ่งนะคะเผื่อใครที่ยังไม่ได้ดูแนวทางต่องวด อันนี้เป็นสูตรคำนวณของอาจารย์นะคะ ตัวนี้ตามที่ขีดเส้นใต้เลย เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ